แค่อยากจะบอกให้โลกได้รู้ ว่าคนดีอยู่ที่ไหน ฉันจะไปค้นหา
ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ แล้วก็ขอสวัสดี คณะที่มีพลังทำงาน อย่างแข็งแกร่งทุกๆท่านด้วยค่ะ การทำงานที่ฟื้นฟูกับเยาวชน ที่เป็นสตรี เพราะว่าในที่ต่างๆก็มีการฟื้นฟู ชายเนี่ยมาก ทางสำนักก็เลยคิดว่า ควรจะมีที่พักพิงใจของเยาวชน ที่เป็นสตรีขึ้น เพื่อเป็นการพักผ่อนใจแล้วก็ได้หยุด เอ่อ เรื่องการเสพติดหรือหลงผิด เป็นที่พักผ่อนใจแล้วเขาจะได้คิด ได้ทบทวน อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เป็นพลังใจให้ สำนักแม่ชีปฏิบัติธรรมเขาพระ และพร้อมกับคณะทำงาน ได้มีพลัง ในในการทำงานขึ้น ทางนี้ก็มีความเพียบพร้อมไปด้วย บุคคลใกล้เคียงค่ะ ตั้งแต่ ตำรวจนะคะตำรวจแล้วก็ญาติโยมทุกๆท่านค่ะที่ว่า มาช่วยกันดูแลและคณะแพทย์หมอ แต่ว่าเด็กเนี่ย ใช้การบำบัดด้วยการใช้ศาสนาบำบัด ก็คือใช้ศาสนา เรื่องเกี่ยวกับสวดมนต์ไหว้พระ เดินจงกรมนั่งสมาธิแล้วก็มีมีอาชีวบำบัด ก็คือบำบัดด้วยการ ฝึกอาชีพต่างๆ เช่นอย่างจักสาน หรือทำกิจกรรมต่างๆ ทำสวนให้รู้จัก หน้าที่ต่างๆที่ควรจะ พอทำได้นะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางสำนักแม่ชีปฏิบัติธรรมเขาพระ ได้ดำเนินมา ตั้งแต่พอศสี่สิบแปด จนมาถึงบัดนี้ การที่นำงานตรงนี้ได้ก็ได้กำลังศรัทธา ของทั่วๆไปค่ะ ที่ว่า ได้รับข้าวผัก ของต่างๆ และก็ที่สำคัญมากก็ที่สุดก็คือ พลังใจที่ อา อาสาสมัคร ได้มาสมัครช่วยดูแล มาช่วยสอนมาช่วย เป็นกำลังใจให้กับเยาวชนที่กำลังมาฝึกด้วยค่ะอันนี้ก็เลยเป็นการที่ว่า เราก็เลยได้ขับเคลื่อน เรื่องการทำงานนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ ค่ะขอแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านค่ะ ที่วันนี้คนค้นคนได้ให้โอกาส ที่ได้มาเห็นพลังคุณคุณความดี ที่พากันทำมากมาย และคงจะเป็นเพื่อนกำลังใจ ที่จะพากันทำความดีต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออนุโมทนา
แม่ชีสโรชาไชยเกตุนะครับเจ้าของรางวัลผู้ปิดทองหลังพระครับขอบพระคุณครับ
กราบขอบพระคุณนะครับผม
ณโอกาสนี้นะครับมีลูกศิษย์ลูกหานะครับจะนำช่อดอกไม้นะครับขึ้นมามอบให้กับแม่ชีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับนี่ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับ
ครับ ครับผม เสียงปรบมือครับ นี่คือผู้ปิดทองหลังพระครับ
ครับเชื่อว่านี้ก็จะเป็นกำลังใจ
ครับ
ให้กับท่านแม่ชีนะครับในการที่จะปฏิบัติภารกิจต่อไปครับ